สวัสดีครับผมจะมาหนูชุดแอนนอนครับ
โอ้ย Ant-Man Ant-Man แปลงร่างยังไง
กำใหญ่ กำใหญ่เลย
โอ้กล้ามใหญ่ด้วยเหรอโอ้โหกล้ามใหญ่เท่าไหน
ดูดิกล้ามมีกล้ามใหญ่
นะครับแล้วแปลงร่างทำไง
แปลงร่างถ้าจะแปลงก้อนก่อน
หนึ่งสองสามทำยังไงถ้า Ant-Man แปลงร่างทำยังไงครับ
ถ้าต้องกลายเป็นตัวมดก่อนนะติด
ติด
อ๋อเป็นมดเหรอ
อ๋อเป็นน็อตละ อ้าวมาแล้ว Ant-Man โอ้โห กดปุ่มแปลงร่างตัวโตทำไงกดปุ่มทู่อึ๊บโอ้โหแปลงร่าง อ๋อ Ant-Man โอเค
กลายเป็นตัวเล็กอะ
อ๋อ อ๋อเป็นตัวเล็กกับตัวเล็กทำไงคานเนี่ยอ่ะ Ant-Man ต้องคานอ่ะอ๋อ อย่างเงี้ยครับ Ant-Man โอเค bye bye เพื่อนๆยัง bye bye
บายบายจุกมีที่ไหนเลยเหรอ
ได้โอเค
เจ็บเจ็บเจ็บต้อง
อย่าลืมอะไรอย่าลืมอะไรดี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
subscribe
กดอะไร
bye bye ครับ
ด้วย
bye bye เย่
นะครับ
bye bye
บ๊ายบายทำไมมันไม่